นี่ไม่ต้องติดป้ายอยู่ข้างหน้า
Action
แต่เก่าเขาก็จะมา
สวัสดีครับฮะ อะไรก่อนด้วย
แต่เก่าเขาเจ้าก็มาเฝ้าอยู่นี่
โอ้นี่นะ
ลูกน้องเพิ่นน้องเมียน้องนะเพิ่น
ลูกน้องเพิ่นมาเฝ้าอยู่นี่เนาะ โอ้ อะไรบ่อยากฮู้เนาะมันเป็นรีสอร์ทเห็นที่ผู้ใดมารีวิวอยู่บอกนี่หาหน้าแพ้กระทายลงโซเชียลเนาะยูทูบเพิ่นมาถ่ายอยู่ข่อยก็เลยสงสัยเด้อดอกมื้อนี้ข่อยก็เลยมาคุ้มนี่ข่อยก็เลยมาถามเบิ่งแต่ดอกแต่ว่าที่แน่ๆคือ บ่ฮู้ว่าเปลี่ยนเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้ว่าเป็นของไผหรืออาจจะเป็นของธนาคารหรือเป็นของไผก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวนี้
ครับบ่รู้บ่รู้คือกัน
แต่ว่ามันถูกยึดไปแล้ว ที่บองนี่
บ่รู้คือกันนะจักเป็นของไผ
เนาะมันกว้างอยู่บ่บองนี่
ฮะ
ซ้ำเสานี่บ่
นี่ก็ของผมก็สุดนี้
บ่ของเจ้าสุดนี่
ท่านก็สุดหัวหัน
บ่ก็ไปสุดหัวบ่ของเพิ่นน่ะเนาะ
หัวใกล้ๆหลัง
โอ้มัน
อันนั้นก็ยาวไปฮอดให้หน้า
หลายเมตรอยู่เด้อล่ะนี่ เอามันยาวไปฮอดบอกสุดนี่บ่ทางเห็นน่ะมันบ่
ครับท่านนั้นก็งอกไปหันอีกแล้วมันก็งอกขึ้นมานี่อีก
โอ้แสดงว่าที่บางทีมันตรงกับไปจังซี่แล้วก็งอกไปจังซี่เป็นคือตัว
ครับอยู่ข้างนี่สี่หลังอยู่ข้างนี่สามบ่มันเจ็ดหลังได้ยิน
L นี่ โอ
มัน้เจ้าเขายางเขาไปเบิ่งนะมันงอกไปหัน
แม่นบ่เขาเจ้าบ่ขายบ่บัดถ้าขายเขาก็ต้องไปเบิ่งว่าที่ดินมันเป็นจังไดเนาะ ยังบ่ฮู้ว่าเป็นของไผเดี๋ยวนี้ นั่นแหละครับ
จะเป็นของไผ
เอาเป็นจังไดขออยากเข้าไปถ่ายทางในนี่เด้อครับครับเพิ่นอยู่บ้านใจเรือนเคียงครับเดี๋ยวถามผมมาครับผมจะพามาเบิ่งเราบ่เคยเห็นโอ้สงสัยที่เป็นบองเคาน์เตอร์เนาะ มันสิกลายเป็นใกล้ๆคือว่า
นี่ละ เมื่อเช้าเจองูอีกตัวเมื่อเช้า
บ่
นี่เจองูอยู่นี่
โอ้
อ่ะมากับเสี่ยบอยครับพี่น้อง
เอาผู้ใดเข้ามาก็บ่เห็นเดี๋ยวขอยเจาะลึกให้เบิ่งดอกว่าค่อยเดี๋ยวค่อย
มาสืบ
ต้องนำหาเจ้าของ
แต่ว่าเขาเจ้าลามงัวใส่แป้นเติบอยู่เด้อ
บ่ เพิ่นคือบ่มาปรับปรุงเนาะสงสัยเป็นของเจ้าอื่นสงสัยสิเป็นของแบงก์ธนาคารบ่หรือเป็นหยังคือบ่มาเห็นมาติดป้ายไว้
เห็นว่าฉันล่ะ
ฮะ สงสัยติดอยู่แต่ว่าบ่ออกมันรีสอร์ทมันก็ยังใหม่อยู่เด้
เออ
โอ้
พอดีเชฟยันอยากมาบูรณาการ เห็นแล้วว่า ถามหาเจ้าของให้นะอยากจะมาบูรณาการเฮ็ดเป็นห้องพักนะ
เดี๋ยวเขาสิถามให้
ให้ยูทูบเบอร์พอได้เช่านะได้พักนะ
แม่นแม่นแม่นถึงว่าเขาสิติดธนาคารอยู่ที่ไปเขาก็ต้องไปเข้าไปเบิ่งว่าอยู่ในที่ดินนี่ ในอันอยู่อำเภอว่าเฮาเบิ่งมันสิอยู่หลังโฉนดดอกมันสิเป็นว่าผู้ใดครอบครองอยู่ทางในนะเฮาก็ไปเข้าไปเช็คเบิ่งแล้วก็นำหาต้นขั้วถ้าแม่นติดอยู่ในธนาคารแห่งไง
เออ
ง่าย เฮาก็ไป
อืม
ถามเลยแหละถามซื้อเลยแหละหรือเป็นสิถามจังไดเฮาก็เปลี่ยนสัญญาใหม่ถ้าเฮามีธุรกิจหรือเป็นจังไดเฮาบ่ติดเครดิตบูโรเฮาบ่ติดหยังเฮาก็ถามซื้อต่อเพิ่นก็ได้นะ
เออ
ธนาคารเขาเจ้าเฮงจะขายเด้ โอ้ ห้องมันก็บ่ได้เชิงว่าพังเลย
เป็นไงครับห้อง ฮะ
โอ
อุ้ย้ ห้องสะอาดอยู่บ่ครับ
โอ้มันก็พออยู่อันนี้
พออยู่อยู่บ่
โอ้ย มันบ่ได้ห้างมันบ่ได้ห้างข่อยเบิ่งแล้ว
สะอาดบ่ ก็บ่ได้ห้างฮะนี่
บ่มันยังใหม่อยู่แต่ถ้าอยาก สมมุติจะเป็นของเจ้าของนะทำไมเขาเจ้าซื้อใหม่หรือไปเฮ็ดยังไงเขาก็เอาแค่มาทาสีอันนี้เขาถ้าบ่คักเขาก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ประตูอันนี้ก็ได้
อืมเฮ็ดเป็นห้องพักให้เช่าให้ยูทูบเบอร์เช่า
ก็ลง แม่นๆเอาไว้ยังไงลงทุนบ่ต่ำกว่าอ่ะ200,000อ่ะ
พัน
200,000 จบไปเลย เดี๋ยวผู้มาเปลี่ยนใหม่ เฉพาะเปลี่ยนเฮ็ดซ่อมได้นี่เบิดประมาณ 200,000 อะ
โอ้
เออ ประมาณ 200,000 มาทาสีใหม่ ฝ้ามันก็ใส่ตัวเก่านี่แหละ เฮามาเปลี่ยนนี่เอานี่ เป็นหยังคือเบิดฮอด 200,000 แอร์เด้ แอร์ก็ตัวละหมื่น เอาจากหลังนี่จากอะไรเบิ่งเอาล่ะ
อ๋อ เออ ติดแอร์อยู่ซั่นบ่
ติดแล้วเนาะ บ่ติดแอร์ก็เหงื่อย้อยซะๆ พุ่น
พัดลมบ่ได้บ่
ฮะ เอาพัดลมเนาะ รีสอร์ทเนาะ บ่ได้มานอน เจ้าก็เบิ่งเด้อ เขาเจ้าบ่ออกกำลังกายเนาะ ก็ต้องติดแอร์ แล้วเจ้าสิมาออกกำลังกายใส่พัดลม <laughs> ว้าย ตายพอดีแล้วเจ้า ก็จังว่าห้องออกกำลังกาย เขามาออกกำลังกายกันในรีสอร์ทนี่
บ่
เออ ก็ต้องติดแอร์ เขาเจ้าสิอัน เฮ็ดจังได๋ อันเปิดพัดลมบ่มาตบ นี่สิ นี่สิ เหงื่อซะๆ หมดแล้วเนาะ หาลางเทื่อเขาเจ้ามาสิ รีสอร์ทให้บ่ ยกซ้ายยกขวา ออกกำลังกายเนาะ ที่รีสอร์ทเนาะเออ
เออ เอา
ก็เฮ็ดจังซี่
เอาสัก 50 เทื่อ
โอ้ย ออกกำลังกายเนาะ เจ้าเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ สิมาเปิดพัดลมออกกำลังกายมันก็เหงื่อหยดซะๆ เบิดแล้วเนาะ
เออ
เออ ก็จังว่ารีสอร์ทเนาะ
เออ เออ เออ
ทำเพื่อให้ทุกคนมาออกกำลังกายกัน อยู่ที่รีสอร์ทเนาะ เออ นั่นแหละ รีสอร์ทมาออกกำลังกาย
ใครโบกมือเรียกคุณใช่ไหม ใครโบกมือเรียกคุณ ไปถามไหม ใครโบก เนี่ย ตรงหน้าต่างเนี่ย เขาโบกตรงหน้าต่างเมื่อกี้ เห็นมือโบกมาเมื่อกี้
บอก เปิดออกไปพอดี เฮ็ดอันปานอันเชฟยันนี่แหละ แล่นอันนี้คนจวดว่ามันเราหลีอยู่นี่บ่ เพิ่นบ่ได้มานำครับ เพิ่นซักผ้าอยู่ ซักผ้าอยู่ อยู่เฮือนอยู่ เออ เพิ่นยังบ่ทันได้มาดอก
อ๋อ อ๋อ ผม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่คน ไม่ใช่คน ผมลืม
อ๋อ โอ้ เจ้ากระจวด
โอ้
เอ้า คักๆๆๆ
สะอาดสะอาดดีเนาะ
มันยังใส่การได้อยู่ มันยังบ่ผุ มันยังบ่เป็นหยัง เออ หลังคามันก็ยังใหม่อยู่
เออ
โอ้ ขายกันหลักล้านหมดแล้วนี่
นั่นแหละ
บางล้านห้าไป
เงียบอยู่
ประมาณล้านห้า เอา
มีเจ็ดหลังบ่คุณว่า
ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลัง
โอ้ พออยู่ตัวละเจ็ดหลัง
ซ่อมก็สิเบิดบาง 200,000 ไป
คันซ่อมเฮ็ดให้อยู่ แม่น พออยู่อยู่บ่
200,000
เอาน้ำเอาไฟเข้าอีกเนาะ
แม่น ประมาณ 200,000 เพราะว่าเป็นหยังคือฮอด 200,000 แอร์เด้ อัดตีไว้ห้องก็ 70,000 เลย เฉพาะแอร์เนี่ยก็ 70,000 แล้ว
โอ้
เออ ก็ส่ำนั้น แต่ว่าห้องน้ำมันก็ยังพอได้อยู่
ครับ
เตียงเขาก็ยังไปซื้อเตียงก็ได้ แต่ก่ออิฐบล็อกขึ้นแล้วก็เอาฟูกมาใส่ประมาณ 200,000 นี่แหละ เอา
เออ
เออ ทีวีก็ โอ้ บ่อยู่ดอก 200,000
เออ ก็เฮ็ดพอได้อยู่
เออ พออยู่ ถ้าอยากคักๆ แบบเป็นธุรกิจได้เลยก็อยู่ประมาณ 300,000 อ่ะ ข้อยประเมินราคาให้อยู่ประมาณส่ำนี้
เออ
เออ 200,000 บ่อยู่ดอก ไล่เบิ่งแล้ว มันแอร์ แต่แอร์ซื้อก็ 70,000 กว่าบาทแล้ว เอาตัวละหมื่นเอา
เออ
ประมาณ 300,000 300,000 นี่เปลี่ยนเบิด แต่ว่าอันซุนี้เขาก็บ่ได้มาเสียดปูนลาดหยังดอก เขาก็ตัดเนาะ ตัดหญ้าออกส่ำนั้นล่ะ
เออ
ก็พออยู่ได้แล้ว เขาก็เดินสายไฟเขาก็บ่ได้เสีย มันมีสายไฟเก่าเขาเบิดล่ะ
เออ
เขาเดินสายไฟก็แค่เฮ็ดเก็บให้มันขึ้นเรียงๆ งามๆ ตัดหญ้าเนี่ย เอาจ้างคนตัดหญ้าก็ประมาณเป็นพันแล้วเนี่ย เอาอยู่นี่
เออ
ตัดหญ้าออกเป็นแปลน บางนี่มันก็ยังดีๆ อยู่ อลูซิงค์ก็ได้
เออ
นี่ก็ยังแปลนอยู่ เฮ็ดให้คนเซา แม่นอยู่แต่กี้น่ะมันอาจจะยังบ่มีคนเซา เพราะว่ามันยังบ่มีอันธุรกิจ บ่มีหยังเนาะ บัดนี้ยูทูบเบอร์เพิ่นมาหลายเด้
เออ
ผู้ใดเที่ยวไปเที่ยวมา มันสิมีหม่องเซาหม่องพัก
เออ
ยกตัวอย่างเช่น คือหอพักข้างมหาลัยนี่ล่ะ ลองมหาลัยยุบ หอพักก็ยุบไปนำ
เออ
เดี๋ยวนี้มันมีองค์ปู่ปาริจิตมาอยู่แล้ว บัดนี้นักท่องเที่ยวก็สิมา เดี๋ยวนี้มันเห็นบ่ ผู้ใดก็เห็นแต่รีวิวห้องเช่า ห้องเช่า บ้านเช่า คือยูทูบเบอร์เนี่ย เอาคือมาหลายๆทั่วประเทศ อยากมาถ่ายทำอยู่ประมาณมื้อสองมื้อก็เมือจังซี่
เออ
ก็ได้การเลยแหละ นี่มานอนอยู่นี่ คืนละ 400 500 เขาซ้ำ เผลอๆก็อย่าเอาแพง เอา 200-300 เท่านี้
เออ
ต่อหนึ่งคืน แล้ววันหนึ่งมาเป็น 10 คนบัดนี้
เออ
เออ ถ้าคิดในกลเครื่องคิดเลขว่า เออ มันก็คือสิได้อะนะ แต่ความเป็นจริงเฮาก็อาจสิมีได้อยู่ดอก เป็นหยัง คือที่เขาเจ้าเจ๊งแต่กี้มันบ่มีไผได้มาออกกำลังกาย มันก็เลยเป็นจังซี่ เพราะมันบ่มีคนเช่าเด้ มันเศรษฐกิจก็บ่ดี แต่เดี๋ยวนี้เฮาก็ฮู้แล้ว เฮาอ่านเกมออกแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
เออ มันสิมีธุรกิจ แต่ว่าเหมาะกับการลงทุน แต่ว่าเฮาต้องรู้ว่าเพิ่นสิขายประมาณจักล้าน
ครับ
เพราะว่าบ่อยู่ดอกล้านห้านี่
เออ
เออ อยู่หม่องนี้ล่ะ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ นี่ อันนี้มันบ่ได้เป็นอีหยัง
เออ ใช้ได้อยู่
เออ แต่เหลียวเบิ่งมันเป็นคล้ายๆคือรีสอร์ทผีสิงเดี๋ยวนี้ เออ มันเป็นคือรีสอร์ทผีสิง แต่มันบ่แม่น แต่ว่าถ้าตัดเอาแล้วมันก็สิแปนเบิด
เออ
รถเขามาจอดได้
จริงๆแล้วก็เป็นรีสอร์ท ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเสียชีวิตที่นี่
เออ บ่มีไผตายดอกรีสอร์ทนี่
เออ
ถ้าตายเขาก็ฮู้แล้วเนาะ เขาคนอยู่นี่ เขาเจ้าก็สิโสเลกันแล้ว เออ อันนี้บ่เป็นหยัง บ่คือรีสอร์ทพุ้น ก็เห็นแต่เพิ่นไปเช่านอน มีคนตายใช่ แต่บ่มีไผเดินดอกรีสอร์ทอันนี้
เออ
แม่น นั่นแหละ รีสอร์ทนี่มีไผตายนี่ สบายดี แต่ว่ามันฮก เขาเจ้าก็เปิดได้โดนแล้วนะ รีสอร์ทนี่ นั่นล่ะ นี่ครับ บรรยากาศรีสอร์ทนี่ครับ เท่าที่เสี่ยบอยหมูสดได้พาย่างถ่ายให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งครับเนาะ โอ้ ครับ ครับ นี่ผมเห็นยูทูบเบอร์ช่องใดก็มาถ่าย ถ่าย ถ่ายอยู่นั่นนี่ครับ มันบ่แม่นรีสอร์ทผีสิงครับ อันนี้มันก็พออยู่ มันก็บ่ได้เป็นหยังครับ แต่ว่าถ้าสิมาตกแต่งใหม่ เฮ็ดจั่งใหม่ก็เบิดอยู่ประมาณเกือบ 300,000 ครับ อ่ะ เป็นหยังคือฮอด 300,000 เอาตีเฉลี่ยไล่ตัวเลขกลมๆก็เจ็ดห้องนี่ก็ 70,000 ล่ะ แอร์ได้นี่ ถ้ามันต้องติดแอร์เนาะ ถ้าแอร์ก็ตีไว้แพงๆเนี่ยจังนั้น เอาตัวละหมื่น ก็ 70,000 ล่ะ แต่ที่นอนเด้ ที่นอนอันละ 5,000 อันละ 8,000 อันละหมื่นก็ตีไว้ก็เกือบแสนแล้วนี่ เพื่อสิมาทาสีใหม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าระบบสายไฟ สายฟืนสายไฟมันยังดีอยู่ สายไฟแค่มาเก็บรายละเอียดมันซื่อ ตัดหญ้าตัดหยังนี่แหละครับ เพื่อจะเอาหินคุกหินมาใส่ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็ทั้งทีวีโทรทัศน์ตู้เย็นมาใส่ อ่ะ 300,000 ก็สิอยู่ประมาณส่ำนี้แหละครับ แต่บ่ฮู้เพิ่นสิขายอยู่ประมาณจักล้าน ผมก็บ่ฮู้ เดี๋ยวถ้าผมสิถามคนแถวๆนี้เบิ่งอยู่ดอกหรือเป็นจั่งใด แต่ว่าที่แน่ๆมันเปลี่ยนเจ้าของแล้วล่ะ ผมว่าสงสัยสิติดอยู่ในแบงก์บ่ หรือจั่งใด ในธนาคารบ่ ผมก็บ่ฮู้ เดี๋ยวผมได้รายละเอียดหรือจั่งใด ผมสิมาถ่ายให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็อยู่ในชุมชนครับ บ้านฮ่องไร่ครับ นี่ใหญ่ครับ กว้าง มันจะเป็นตัววีครับ เออ เป็นตัวแอลครับ ตรงเข้ามาจังซี่แล้วก็แวกเข้ามาทางนี้ เลี้ยวจังซี่หน่อยหนึ่งครับ ตรงเข้ามานะครับเนาะ อันนี้ อันนี้ครับ นี่เป็นตัว L ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสิ เห็นช่องใดมาเพิ่นก็คือบ่ลงรายละเอียดคัก เดี๋ยวผมเสี่ยบอยหมูสด ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งว่ามัน พี่น้องเอฟซีอาจสิอยากฮู้ว่าจากนี่ไปฮอดหน้าปากซอยน่ะมันอยู่ประมาณจักเมตร ผมสิกล่าวเบิ่งคร่าวๆให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หก เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวครับ ผมก็เลยคร่าวๆ กล่าวให้เบิ่งเลยครับเนาะ แต่หน้ากว้างนี่ครับ ผมกล่าวเบิ่งอยู่ประมาณ 17 เมตรครับ 17 เมตรครับ ตรงนี้ อันนี้คือ 17 เมตร จากตรงนี้ไปฮอดจนสุดพุ้น 59 นะครับเนาะ ก็อยู่ประมาณ 50 เมตรครับ คร่าวๆ บ่คร่าวแล้วครับ เกือบเป๊ะพุ้นละ ผมกล่าวเบิ่ง หมุนเข้าไปในป่ากล่าวเบิ่งครับ 59 ก็อยู่ประมาณ 50 เมตรครับ 50 เมตร ตรงนี้มาจากตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 17 เมตรครับ 17 เมตร อ่ะ ตีไป เลทไป อ่ะ เมตรหนึ่งก็คือ 18 อ่ะ 18 เมตรครับ ยาวไปสุดนู้นก็คือ 50 เมตรครับ บ่ขาด บ่เกินอยู่นิดๆหน่อยๆครับ กะไว้แล้ว ก็สิอยู่ประมาณส่ำนี้นะครับเนาะ